สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีรถบ้านมือสองสภาพดีๆสภาพสวยๆเลขไมล์น้อยๆมือเดียวป้ายแดงมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับพิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณ เรายังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคาให้เลือกให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนที่เราไปชมกันนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น NISSAN JUKE รุ่น หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสี่ เป็นรถสีดำนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งมานะครับตัวนี้วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับตัวนี้เป็นไมล์แท้เช็คศูนย์เลยนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ตัวรถบอดี้รถไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเต็นท์ของเรานะครับก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนให้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับว่าตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับด้านหน้าของเจ้าตัว NISSAN JUKE นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะครับแต่ต้องมองมุมกว้างนะครับ ไฟของเขาก็จะเป็นแบบสามสเต็ปเลยนะครับก็จะมีไฟด้านบน ตรงแก้มซ้ายขวานะครับแล้วก็กันชนตรงกลางแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับด้านล่าง ตัวนี้ไฮไลท์ของเขาก็อยู่ที่ไฟตรงตัวกันชนนะครับตัวไฟถือว่ากลมค่อนข้างใหญ่ดีไซน์ค่อนข้างแบบ ค่อนค่อนข้างสวยมากๆนะครับ สำหรับตัวรถ ไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำนะครับสภาพก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กสีเงินขอบสิบเจ็ดนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับซ้ายขวาแล้วก็ตัวกระจกด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อ่าแล้วก็มือเปิดประตูสีบานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ ยางติดรถเป็นของโยโกฮาม่านะครับดอกยางยังเต็มถือว่าใช้กันยาวๆได้อยู่นะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายกันชนหลังนะครับก็จะมีกล้องถอยมาให้พร้อมเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ สำหรับเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที แล้วนะครับก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้าง นุ่มนวลนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ สภาพนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหายากด้วยเช่นกันนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ไม่ถึงแสน แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของตัวเครื่องยนต์ Nissan JUKE นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สำหรับตัวนี้สภาพเครื่องถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องไม่เคยผ่านแก๊สนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มนะครับแห้ง สะอาดทุกส่วนนะครับแห้งทุกส่วน ก็ถือว่าใช้กันคุ้มๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่ฝากระโปรงนะครับด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหรือตะเข็บ ต่างๆไม่มีแกะไม่มีถอดด้วยเช่นกันก็บ่งบอกได้ว่าไม่ ไม่เคยชนนะครับ อ่านิสสันตานิสสัน ยังอยู่ ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว ออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Nissan JUKE นะครับ ห้องโดยสารก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับสีดำแดง ตัวเบาะก็ให้มาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ที่ตัวเบาะคู่หน้าก็จะปั๊มโลโก้คำว่า JUKE ไว้นะครับ ตัวแผงประตูแล้วก็คอนโซลตรงเกียร์ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่น ดูแบบ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ก็มีภายในที่ค่อนข้างกว้างด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันหลักๆนะครับ สำหรับออปชันหลักๆที่ให้มานะครับของเจ้าตัว Nissan JUKE นะครับก็จะเป็นแบบปุ่ม Push Start กุญแจแบบ Smart Key นะครับ ตัวนี้ให้พวงมาลัย multifunction มาด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมจอ ดี วี ดี นะครับแบบทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับหมายหมายถึงว่าหน้าปัดแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบสีแดงนะครับ คอนโซลที่อยู่ตรงเกียร์ก็จะตัดกับตัวคอนโซลใหญ่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่แผงประตูด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ให้กล้องมองหลังมาด้วยพร้อมเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมแอร์แบ็กสองใบที่พวงมาลัยหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ที่ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโล ไมล์แท้ สำหรับตัวเบาะคอนโซลพวงมาลัยต่างๆไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีอ่าลอกนะครับสภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งภายในภายนอกเลยนะครับ เจ้าตัวนิสสันจุ๊กตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ต่อการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่มีของหรือสัมภาระเยอะๆนะครับก็สามารถปรับเบาะพับเบาะได้นะครับ ก็ วางของได้เยอะนะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างอยู่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Nissan JUKE รุ่น หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสี่ รถสีดำนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ สภาพเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเครื่อง ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรถไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆสภาพที่สวยไว้ใช้งานนะครับหรือสนใจนิสสันจุ๊กคันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาจะได้มาอัปเดตให้นะครับจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ